ณ หมู่บ้านยากจนแห่งหนึ่ง ในมณฑลเล็กๆของจีน ชาวบ้านต่างอาศัยกันอย่างสงบสุข ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ทหารได้เข่นฆ่าชาวบ้าน ปล้นชิงทรัพย์สินอันมีค่า และกำจัดคนที่ต่อต้าน ภายใต้พระบรมราชโองการขององค์จักรพรรดิชั่ว ผู้เปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจอันร้ายกาจ
ลุกขึ้นมา คุกเข่าต่อหน้าองค์จักรพรรดิซะ ฆ่ามัน เลยค่ะ
แกเจ้าจักรพรรดิความชั่วแกจบลงแค่นี้แหละ
หิ่งห้อยนับร้อยพัน ก็ไม่อาจสู้แสงสุริยันจันทรา แต่ความหวังยังมีอยู่ ยังมีดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มหนึ่ง ที่บรรพชนได้ทิ้งไว้ สามารถเปลี่ยนชะตากรรมอันเลวร้ายนี้ได้ แต่จักรพรรดิเองก็คงไม่นิ่งเฉยเป็นแน่แท้
โจวน้องสาวของข้า เจ้าจงทำทุกวิถีทางเพื่อไปนำดาบมาให้ข้า
เห็นทีข้าสินแสวาง คงจะนิ่งเฉยไม่ได้แล้ว